สวัสดีครับพี่น้องทองเบสทับถนนครับผม มื้อนี้กะเข้าห้องอัดนะครับผมพี่น้องอืมเบิ่งบรรยากาศครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องอัดอันแสนสวยของเราเองนะครับ นี่พี่น้องด้นดนเทื่อเข้าห้องอัดครับผมแสดงว่าต้องมีโปรเจกต์พิเศษแท้แน่นอนครับผมป๊าดเก้าอี้ใหม่พี่น้องเบิ่งเก้าอี้ของธิดาพรครับ ป๊าดเก้าอี้ใหม่ นั่งแบบสำบายครับพี่น้อง ครับมื้อนี้พี่น้องสิมีอ่าศิลปินดังนะครับ ทางสปปลาวนะครับผมสิมาห้องอัดเฮาแล้วก็สิมีศิลปินดังนะครับผมทางศรีสะเกษนะครับผมสิมาเยี่ยมห้องอัดของเฮานะครับผมพี่น้องมื้อนี้เพิ่นสิมีโปรเจกต์ครับผมมื้อนี้เฮาสิอ่าใช้ห้องอัดเฮานะครับอัดโปรเจกต์ของเพิ่นนะครับแล้วก็เพลงของนุ่น ก็เพลงของนุ่นนี่สิมีนุ่น featuring กับอ่าพี่เดี๋ยวจั่งท่าเบิ่งครับพี่น้องแล้วก็มีทองเบสแล้วก็มีผักกาดนะครับผมคนที่ร้องเพลงสาวคนงามนำกันทั้งสามคนนะครับผมแล้วก็สิเพิ่มมาคนที่สี่อีกนะครับผมพี่น้อง ตอนนี้เราก็รอเพิ่นมาซะก่อนครับผมพี่น้องพี่น้อง เบิ่งครับ ไมค์ เรามาถิ่มไว้นี่ครับเจ้าของเพลงเพิ่นนั่นล่ะเดี๋ยวก็รู้ครับพี่น้องว่าผู้ใด เบิ่งพี่น้องเลาเอาไมค์มาถิ่มไว้ พู้นไมค์เพิ่นสิเอากลับนำบ่น้อนี่น้อ พู้นเบิ่งพี่น้องใหญ่ส่ำแขนทองเบสนี่แหละครับถ้าเปรียบเทียบกับอันต้นอันนี้กับทองเบสก็คนละไซส์ครับพี่น้อง อันนี้เป็นของ Avantone ของนุ่นน้อยนะครับผมที่ใช้แล้วก็เป็นไมค์ Shure ครับผมตัวนี้ อ่าที่ใช้เป็นเพลงสาวคนงามก็รุ่นนี้ครับผม นี่ครับผมพี่น้องโอ้ไมค์ของเราครับผมเบิ่งมีฮอดกล่องหม้อแปลงมัน กล่องมันน่ะบักใหญ่หนึ่งพี่น้องพู้นเบิ่งแหน่พู้น โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวถ้าศิลปินเพิ่นมาซะก่อนครับผมพี่น้องถามมาบักโดนเติบ อืมธิดาพรก็สิไลฟ์สดบัดนี้กำลังกินข้าวครับ เพิ่น มาแล้วครับ นักร้องดัง นักร้องดังทางเมืองศรีเกษ ช่วงตีไฟริบหรี่มาพู้นเดะเพิ่น ผู้ใดน้อป้ายทะเบียน สี่เจ็ดโอ้ อั่น เจ็ดสามเจ็ดสาม อืมเบิ่งแหน่พู้น ติดหัวครับพี่น้องพู้น เบิ่งเลาตีไฟมาเนี่ย ลงรถแล้วพี่น้อง ผู้ใดมานี่ ผู้ใดมาน้อนี่น้อเสียงอิหยังไว้บุนี่นานลงโพโลสวัสดีครับผมอุ้ย
กราบสบายดีพี่น้อง
พี่โสภณาครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมโอ้ ฝุ่นเบิ่งแหน่ทีมงานไลฟ์สดครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมโอ้คนดังเมืองศรีครับพี่น้อง <laughs> คนดังเมืองศรี
บ่มาจักเทื่อนะคะพี่น้อง
อืม ก็เสียงกัน
เออ เดี๋ยวเฮาสิ
อื นั่งกินข้าวท่า
ก็แมนโมแมนนุ่นเนาะ
หืม
สวัสดีค่ะ
เพื่อจะมาอัดเสียงพี่น้อง
ไกลครับไกล
โอ้ของฝาก
บางทีหลังผู้ใดนี่พี่น้องอ้ายมีเค
ธิดาพร ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยเป็นเห็นเพิ่นกินอันอัน
เอฟ ซีจริงๆด้วย
ครับเอาลงมาลงมา
นั้นเห็นเพิ่นกินไก่ เคเอฟซี
นี่พี่โซค่ะ
เพิ่นหิวจ้า
อืม
เอาผมเข้าไป
ก็เลยเว้าหยอกเพิ่นว่า
นอนอยู่เราไฟตอดอยู่สิ
เอ่ออยากเค เอฟ ซี เด้ว่าซั่นอืมโอ้ยได้กินอีหลีครับขอบคุณครับผม
อันนี้พี่ท็อปมอซอ สวัสดีพี่น้องนะคะ
คนดังเมืองซีครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ ก็เราเดินทางมาตั้งแต่
เดี๋ยวครับพี่น้องเดี๋ยว ป้าโอ้โหอันอันอันนี้เซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะครับผมพี่น้องอาจจะเห็นแวบๆนะครับผม
ตั้งแต่บ่ายนะครับ ครับจากศรีสะเกษอุบลไกลไกล
โอ้พี่น้องดังนักฟังเล่าก็เห็นคักเลยครับ ครับพี่น้องตอนนี้เขาไม่ได้ห้องแล้วครับผม
บอกกันดิล่ะ
กินนี่ยังนี่ โอ้ พกมาเองแล้วนี่โอ้คนมักของสด
น้ำส้มดอง
โอ้พี่น้อง ทีมงานต้อง
แท็กซี่ครับ
หัวเป๊ปซี่ครับโอ้ย
น้ำใหญ่น้ำใหญ่
อันอันนี้ลำไยอันนี้เป๊ปซี่ครับ
มันจากหวานโผดเรื่องน้ำใหญ่เด้อไข่ต้มอ่ะ
จากร้านโปรดเนาะ
หวาน
โอ้ยเตรียมเตรียมเตรียมแนวกินมาเองพอดีคุณ
แอนก็เนี่ยก่อน
ขอบคุณ เค เอฟ ซี นะครับผมจาก
เอาไปเค็มไม่ดีมันหวานโผดหวาน
พี่โสภณาและก็พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
เนี่ย ไอ้ตรงบีน้ำล้างก่อน
โอ้ ไอ้ช่วงบินน้ำลังตรงว่าสันี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเขาจะเตรียม อัดจากหน่อยครับผมกีฬาพ่องกำลังกินข้าวอยู่ครับทั้งนอก
จะไว้
นะครับพี่น้องตอนนี้กำลังอ่านเนื้อครับ
เจ้าได้ไหม เจ้า เจ้าไว้
ไอ้ทำงานเท่าไหร่แล้วบ่ค่อยมีเวลาอ่านเนื้อวันใด
เพราะ
ข้าเห็นยังกันสองคนเลย
เพราะว่าฮักเจ้าอีหลีเด้ล่ะ
เพราะว่าอ้ายฮักเจ้าอยู่ดีเด้
พี่น้องเห็นบอกเราบีบปะ
เพราะว่า
ไอ้โซเรามากินของมักของดองครับ เรามักเราเราเราบ่มักของสดๆบ่ได้เรามักดองดอง
บอคือ เวลาเรากินน้ำง่ายๆเลย
เนอะ <laughs> โอ้ยน้ำน้ำลำไย น้ำใหญ่ๆอีหยังโอ้ยตายแล้วออกอากาศแล้วพี่น้องเบิ่งแม่
น้ำลำไยหวานหลายเรากิน
นัก นักของสามร้อยล้านวิวเคยขึ้นน้ำลำไยน้ำใหญ่ๆอีหยังซั่น
สมๆ ดินพันกัน
ลิ้นพันกันแล้ว มากับพ่อมาผมพี่น้อง ตอนนี้กำลัง
บางเทื่อ
ลองอันนี้ครับ
บางเทื่อมือไว้แน่
เซตระบบไว้ครับตอนนี้ จิราพร
หัวไลฟ์สด
นางเอ้ย
กำลังอันอันนี้อยู่เพิ่งเพิ่งเนี่ยพี่น้องอ้าวอย่าไปอย่าไปไป
นางเอ้ย ไว้แน่
เดี๋ยวของเอาลำมันออกไปก่อน
นางเอ้ยไว้แน่
พี่น้อง
นางเอ้ย
อันนี้ บ่ท่าน บ่บ่ท่านมีอัน
ดูไป
ลูกครับแต่ว่ามีหมาก่อนตอนนี้
ให้แบบงามไป
จิราพรกำลังไลฟ์สดครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องตอนนี้โอ้โปรดิวเซอร์เพิ่นมาฮอดแล้วนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> เดี๋ยวสิให้เพิ่นอัดก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้กำลังทบทวนเนื้ออยู่ทางนอกครับผม
ค่ะพี่น้องเพราะว่าถ้าเราให้พี่น้องเบิ่งมันจะเป็นการสปอยล์นะคะเราจะเป็นความลับ
แม่นมันจะเป็นการสปอย
เดี๋ยวเรารอฟังตอนที่ พร้อม
ใช่
ลงแล้วนะคะพี่น้อง
แม่นแล้วครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ คลิปอ่าของพวกเรานะครับ ผมก็ช่วงนี้สิพยายามลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งหลายที่สุดนะครับผมพี่น้องเพราะว่าเรามีทั้งงานอ่างานลำซิ่งนำแหน่งานรำบวงสรวงแล้วก็ส่วนมากของเรานี่จอช่วงนี้เป็นการทำเพลงนะครับเป็นหลักเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมฝากติดตามพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube ทองเบสทับถนนนุ่นน้อย Official อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปสิ่งดีๆของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ ผมพี่น้อง บ๊ายบายครับ ไปแล้วครับ